วันนี้ก็มา วันนี้วันที่ 22 มิถุนา นี่พยุงออกดอกแล้วสีขาวนะ ดอกขาวสวยชะ ดอกพยุงนะครับ ดูไว้ ใครที่ไม่เคยเห็นดอก อันนี้ก็เป็นลูก ก็จะเป็นบางต้น น่าจะเป็นต้นที่เป็น ต้นเมียมั้งที่มีดอกเนี่ย แต่บางต้นก็ไม่มีนะ อันนี้พยุงไหหลำหรือเปล่า ป่าไม้รวม สักทองปะแดงยางนา ยางพาราก็มี นี่ป่าเห็ด ป่าเห็ด ละโงก ยางนา แถวยาวไปนู่นเป็นกิโล ปลูกทิ้งไว้เมื่อ2 ปีที่แล้ว นี่2 ปีที่แล้ว แม่บาดาลบ่อนี้ก็โอเคเลยนะแดดก็ไม่มีก็ยังออก น้ำล้นเลย บนเขานะเนี่ยบนเขายังมีน้ำบาดาล พยุง2 ปี นี้ก็ไม่ให้เสียพื้นที่ ปลูกข้าวไร่ กำลังงาม น่าจะฉีดยาหญ้าหน่อยเนี่ย หรือจะเอาคนมาถอน ทั้งแปลงเลยทั้งภูเขาเลยข้าวไร่ สะใจกับน้ำบาดาลบ่อนี้ขนาดไม่แดดไม่มีมันยัง ดูที่น้ำ เต็มลำ ไหลไปนู่นไปนู่นลงทุ่งนา จะมีทุ่งนาอยู่ นี่ก็เป็นอุโมงค์แล้วเนาะ ขนาด2 ปีแล้วเนี่ยครับ อุโมงค์ทะลุเลย ไปจะ ถึงกันหมดละ คนดูแลก็ดูแลให้ดีจัง หญ้าเกิดก็ปั่นหญ้าหญ้าเกิดก็ตัดหญ้า มีน้ำบนเขาก็ไม่ต้องห่วงว่าจะแล้ง ตกไม่ตกช่างมันฝน มีน้ำตลอด โอ้ไหลลงไปทุ่งนาหน่อย นี่ก็พยุงป่านี้น่าจะ ปีที่3ที่จะเข้าปีที่4แล้วมั้ง ดู สวยงามดีนะ มีก็ประมาณสัก 4-5 ไร่มั้งตรงเนี้ย มันสักเกือบพันต้นนะ ข้อสังเกตมันจะไม่ได้ออกดอกทุกต้นนะ พะยูงมันน่าจะเป็นเหมือน หรือมันจะออกหรือไม่รู้นะ บางต้นมันก็ไม่ออก โอ้โหแมลงตอมงามจ้ะ สีขาวงามเลยดอกพะยูง บางต้นมันก็ไม่ออก ต้นใหญ่อยู่นะ4 ปีก็ ร่มรื่นเย็นสบายดีจริงๆ ยางนาผสม ผสานตัวไหนที่มันห่างก็เอาอะไร ยางนาใส่ ออกเห็ดแล้วได้กินเห็ดแล้วปีนี้ ใช่มีเห็ดอยู่ด้วยนะ ทุ่งนา คือเป็นแปลงสวนผสมอ่ะ ปลูกให้จะมีทุกอย่างโอ้ยต้นนี้ต้นใหญ่ใช่เนี่ยที่จะมาดูนานเนี่ย ขนาดรัดมันน่าจะ โอบเกือบโอบได้นั่นน่ะ แต่4 ปี มันเป็นปกติของพะยูงเลยเนี่ย มันจะไม่ตรงไม่สวยหรอกเป็นอย่างนี้แหละ คดๆงอๆเงี้ยวเงี้ยว นี่ก็สักทอง ทองก็ พร้อมๆกันละป่าเนี่ยปลูกมาประมาณ2 ปีละ เป็นป่า อาจจะทำ กระท่อมรีสอร์ทไว้ พื้นที่ เดินวันเดียวรอบแล้วเนี่ย 50-60 ไร่เนี่ย เป็นป่าหมด ก็มีแทบทุกต้นไม้นะมะขามป้อมก็มี มะแขว่น ปลาแดงปลาดู เน้นๆนี่จะเป็น พะยูงนี่แหละ เดี๋ยวจะเดินพาเดินไปดูป่าโน้น ป่าโน้นก็จะผสมผสานกัน มาดู สักทองพะยูงอันนั้น เริ่มแปลงแรกนั้นน่าจะเกือบจะ5 ปีแล้ว ปี6ปลายกลางปี63หรือ64 3 4 6 5 6 6 7 6 8จากปีที่5ละ โอ้ปลา ลมลื่นดีเป็นคลองน้ำตรงกลางนี่ ไม่แห้งเลยครับบ่อนี่ไม่เคยแห้ง เพราะมันมีบ่อบาดาลข้างบนมันก็ซึมลอดผ่านพื้นมา ไหล ซึมลงมาตลอด มารีสอร์ทไว้สักหลังสองหลัง ลมลื่นดีจริงๆเสียงนกเสียงหนู กา น้ำจะไหลผ่านตลอดเลย เสียงน้ำจอกแจ๊กจอกแจ๊ก คลองนี้ก็ไม่ได้ตัดได้ลอกสักทีดูน้ำจะเต็มคลองตลอดสูงกันหน่อยนู่นยันถนน ยาวไปนู่น ชุ่มชื้น บ่อบาดาล บ่อที่2บ่อที่3มีทั้งหมด3บ่อไร่ เหมาะกับไร่ นา40 50 40 50 60ไร่ นี่ได้ยางมาปลูก ตรงไหนที่มันว่างเขาปลูกให้เอาวัน เมื่อวานนี้เอายางมา300-400ต้น แล้ววันนี้ป่าไม้เขาก็เรียกเข้าไปเอา ต้นไม้มาอีกเกือบ1,000ต้น อ่ะยัดเข้าไปมา เขาทำรั้วให้ด้วย ปลูกเป็นรั้วเลย รอบไร่นี่ก็หลายพันต้นอยู่แหละถ้าจะเอามาปลูกกันจริงๆสวยงามร่มรื่นข้าวก็กำลังงาม โอ้ตายเดินแค่นี้ก็หอบละ จะอยู่ดูต้นไม้ใหญ่หรือเปล่าเนี่ย นู่นแหละเพื่อลูกเพื่อหลานเพื่ออนาคต ตัวเราก็อยู่อีกตั้ง20-30 ปีก็ได้ใช้แล้วแหละ เพิ่งจะไม่กี่ปีเอง50 ปลายๆเอง 2-3 ปีก็ได้เงินเดือนละ อยู่อีก30 ปีก็สบายได้ดู ถ้าไม่เล่นขี้เล่นเยี่ยวตัวเองก่อน ก็ มาจาก มีน้อง มีญาติพี่น้องลูกๆหลานๆแถวนี้แหละดูแลให้ ทำบ้านไว้ให้เขาอยู่พัก น้ำไหล ตลอดสาย เย็นฉ่ำเชียว ลม เย็นเจี๊ยบน้ำ ฝั่งโน้นก็ ข้าวไร่เหมือนกันนั่นน่ะ ใกล้จะตั้งท้องแล้วมั้ง โด นี่ก็ปลูกยางนะ ตรงว่างๆเนี่ยเป็นป่ายางผสมไปกับป่าไม้นี่แหละ แล้วน้องมันก็เอาข้าวไร่มาปลูกลงตามร่องกลาง เพื่อไม่ให้เสียพื้นที่โอ้ยันป่ายางป่านู้น มีคลอง โอ้ยหอมแล้วเดี๋ยวพาขี่รถแล้วทีเนี้ย เดี๋ยวขี่รถถ่ายไปดู ป่าใหญ่ เดินเนี่ยถ่ายอยู่นี่ ชั่วโมงนึงก็2 ชั่วโมงจะได้ รอบหรือเปล่า โอ้แตกซะเนาะ ป่าเห็ด ป่ายางนา พันไม้ผสมนะบ่อนี้ มองเข้าไปร่มรื่น ค้อ ต้นค้อนี่ก็ลูก เขาเอาเก็บไปขายหมดแล้วเหลือพอกินอยู่ ยางพารา วันนี้อยากให้ดูป่าใหญ่ ป่าใหญ่ ป่านี้จะ5 ปีละ จะครบ5 ปีแล้วมั้ง ป่าสักทองพะยูง ประดู่มะค่ารวมกันในนี้ประมาณสัก10 ไร่ ถ้าจะนับต้นนับไม่ไหวแล้ว มันเยอะจัด มันก็มีสวนผสม มะขามมะม่วงมะกรูดมะนาวมะพร้าวส้มโอมีหมด นี่โห ดูแนวต้นไม้ก็เป็นเหมือนรั้วเลย โอ้ยันถนนใหญ่ ไม่มีคนถ่ายโทรศัพท์ให้ทั้งขี่ ทั้งถ่าย อยากให้ดูอยากให้ เป็นกำลังใจให้ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ ปลูกทิ้งไว้ยามเกษียณไม่ใช่ว่าจะทำทีเดียวหมด ทำทีเดียวจบเลยนะ กว่าจะมาเป็นสวนอย่างนี้ได้ก็ต้องใช้เวลาตั้ง 4-5 ปี ปลูกทีเล็กทีน้อยนะดูก็ดูว่ามันไม่เสมอกันก็คือหมายถึงว่าแต่ละป่าจะมีเล็กๆใหญ่ๆเพราะว่าปลูกทุกปี ทุกปี ปีละเล็กละน้อย ป่านี้ก็น้องเพิ่งจะ ปั่นหญ้าลงไปเป็นปุ๋ยพูดยาวไปนู้น น่าจะเดินไม่ไหวแล้วแหละ ปวดแขนแล้วถ่ายรูปวินนี่ดูแค่นี้เราก็รู้แล้วว่าเราได้อะไรจาก สิ่งที่เราทำไว้มั่ง ก็นี่เป็นการลงทุนเองนะครับไม่ใช่ครับ ได้ช่วย คือทางรัฐเขาก็ช่วยนะครับมาเพิ่งจะมาช่วย2 ปีที่ผ่านมาเขาเพิ่งมาเห็น โปรเจกต์มาเห็นโครงการ เฮ้ย มาทำได้ไงเนี่ยมาซื้อเองปลูกเองซื้อหมดนะเนี่ย พวกต้นพะยูงพวกนี้ เขาบอกว่าทำไมไม่ขอไม่นั้นเขาก่อนไม่ขอเขา ก็ ไม่ใช่ขอเรื่องขออนุญาตอะไรนะครับเรื่องอนุญาตนี่ขออนุญาตละ แล้วก็เป็นที่มีโฉนด การเกษตรละ แล้วก็มีสิทธิ์ตัดได้ หรือขนย้ายออกได้ตามปกติไม่ต้องกลัว ป่าไม้มายืนยันละ ขอให้มันโตขึ้นมาจริงๆเถอะโอ้ยเป็นอุโมงค์ร่มรื่นครับร่มรื่น พูดถึงร่มรื่นว่าทำเป็นสัน มาฝึกบอลได้เลยเนี่ยหลบต้นไม้เนี่ย หลบต้นไม้ไปมานี่เก่งนะเนี่ย นู่นแหละครับยาวยันถนนจะกี่พันต้นก็ยังไม่รู้นะพ่อไม่เคยนับเลย ก็นู่นแหละจากภูเขามาจากขี่รถมาเนาะ ว่ายันถนนเนี่ย ฝั่งนั้นก็ใช่นะครับ ที่ล้อมสแลมไว้ล้อมเป็นเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยง หมู ไว้ข้างใน สวยงามแล้วเนี่ย พูดถึงก็สวยงามมาก ก็ทำแรกๆก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นอย่างนี้ลงจากให้ไปดูรูปตอนที่ ผมมาเริ่มต้นใหม่ๆเป็นป่าร้างแล้งทำอะไรก็ไม่ได้ผล เพราะมันจะเป็นลูกรังผสม ตาย เป็ดไก่หมูก็ออกมุดออกมาหา อะไรกินกันปวก ไม้ หมู อันนี้มันกินจุจริงๆหมูนี่กินจนท้องจะถึงดินแล้วนะ กินได้ทั้งวัน ไก่ก็พันขาวเนื้ออร่อย ตรงนี้ ถ้าจะเดินดูนะต้องใช้เวลาเป็นวันนะ เดินไปศึกษาไป ลูกหลานดูให้ตัว เจ้าของก็นู่นแหละอยู่ ขายของมีครอบครัวอยู่ชลบุรี นี่ก็เป็นที่มรดกพ่อแม่ทิ้งไว้ให้ แล้งร้างมาหลายปีเพิ่งจะมาเริ่ม ต้นคิดได้จาก โครงการของแฟนที่อยู่ด้วยกันนั่นแหละชลบุรี เราไปทำอะไรทิ้งไว้ไหม ก็เลยก็ดีนะ ก็เลยมาปลูกต้นไม้ทิ้งไว้ เพราะว่าพยุงเนี่ยถ้าได้โตอย่างนี้เราไม่ต้องไปดูแลอะไรมันอีกแล้ว ปล่อยไปตามประสามันแล้วไม่เอาไม่เอา รอดอย่างนี้ถือว่ารอดแล้วเราไม่ต้องไป อะไรมากมายกับมันละ ถือว่าผ่าน แปลงนี้ปลูกก่อนนะแปลงแรกนี่10 ไร่นี่ปลูกก่อน แปลงถัดมาปีที่2คือปี64 64 65เนี่ยมาปลูกแปลงนี้ แล้วก็ เริ่มต้นพร้อมกับป่านี้เลยก็คือ ทำบ้านหลังนี้ไว้ ให้คนดูแลน้องชายดูแลให้ คุณพ่อคุณแม่ ก็อยู่บนสวรรค์กันทั้งคู่แล้วล่ะ คอยดูแลปกปักรักษาอยู่นี่ รถมี อะไรพอได้ ลงทุนเครื่องเจาะหลุมปลูกต้นไม้วันนี้ปลูกต้นไม้นี่
ข้อเอาไรเป็นเลยข้อ
ไหนอะ
พูดอ่ะ
โอ้ ปลูกต้นไม้ เป็นพันต้นแหละ วันเนี้ย เมื่อวานนี้400ดูเหมือนป่านี้มันจะ ใกล้คนใกล้น้ำหรือเปล่าไม่รู้มันปลูกทีหลังก็โตริ้วเลยพะยูง สูงได้ 7-8 เมตรได้แล้วมั้งน่ะ ป่าเนี้ย นี่ก็สวนผสม องุ่นก็มี องุ่นแล้วก็โคโดอะไรของเขาไม่รู้ โคโด ทุเรียนเงาะ หมากชะอมคือมีกินหมดชะอมมะนาว มีสวนแล้วก็ต้องคนเฝ้ามีกินด้วย ตะไคร้มะนาวมะกรูดมีครับ ทุเรียนนี่ก็ปลูกได้ปีนี้คือปีที่2แล้ว คนปลูก ก่อนหน้านั้นมัน เหลือไม่กี่ต้นมั้ง ที่จะรอดไปได้ ตะไคร้ใบมะกรูดครบ มะละกอปลาเต็มสระเลยแหละ ปล่อยทุกปี กล้วยนู่นป่าผลไม้ก็ยาวไปถึงนู่น ลูกชายมาจากชลบุรี ช่วยอะไรหรอกมีแต่มาป่วนช่วยอะไรหรือยังมาเนี่ย ได้ช่วยปลูกต้นไม้หรือยัง
ยังไม่ได้ช่วยลุงอู๊ดแล้วอ่ะ
ช่วยทำอะไรอ่ะ
เอามะขาม
ถาม ได้เยอะไหมอ่ะ
เยอะ
จะทำบ่อปลานี่ นี่ก็จะว่าจะทำคลองไส้ไก่ เมื่อเช้าป๊าป๊าได้กินเงาะนะ
เป็นไงบ้างอะ
อร่อยหวานจ้ะ ออกลูกแล้วปลูก
เงาะที่นี่เหรอ
ใช่ปลูกปีเดียว
อยู่ตรงไหนอ่ะ
นู่น แต่ว่ามันมีอยู่ประมาณ 5-6 ลูกเอง แบะแย่งกันกิน
แต่มันหวานดีอ่ะ
ใช่หวาน เงาะเมืองเลยนี่หวาน
เขาดูแลดี
นี่มันออกต้นนู้น เหลือลูกดิบมันไว้สุกอยู่ มันปลูกปีเดียวเองเงาะ ปลูกปีกายเนี่ย เดือน
อ๋อมีต้นมะม่วงสามฤดูไหมอ่ะ
อยู่ไหน
สามฤดูของป๊ามีไหมอ่ะ
มีออกลูกทั้งปีแหละ
อยู่ไหนอ่ะ
อยู่ข้างบ้าน ดูที่เผื่อมีเงาะออกหลงเหลือ
แล้วบ่อตรงนี้ป๊าจะไว้ทำเป็นอะไรอ่ะ
ก็จะทำเป็นบ่อเขาเรียกว่าคลองไส้ไก่ไง คลองไส้ไก่ ปูผ้า แล้วก็เอาผ้าขึ้นมานี้ เอาน้ำใส่ แล้วก็เลี้ยงปลา พอน้ำมันล้นให้มันไปเข้าไปทางต้นไม้สองฝั่งเลย เราจะได้ไม่ต้องรดน้ำบ่อย น้ำล้นก็ไหลเข้านี้ซึมเข้าไปในสวน ดูว่าเงาะต้นไหนกินเงาะต้นไหนเช้า มันหลงเหลือหรือเปล่า
ไม่ใช่หมูเหรอ
นี่มันต้นอะโคโตอะโคด้าด้าอะไรไม่รู้เนี่ย หลายอย่างจนจำชื่อจำ ยี่ห้อไม่ได้ละ เงาะ ป๊าเอาจากต้นไหนเมื่อเช้า นี่ส้มโอหรือเปล่า หนามยาวๆนี่ส้มโอทองดี นี่กระท้อนปุยฝ้าย นี่สามฤดู ม่วง นี่ก็ป่าพยุง มะฮอกกานี่ เป็นรั้ว นี่ไงเขากินหมดแล้ว ไม่เหลือสักลูกเหลือแต่ลูกเล็ก ปีหน้านี้ ได้ขาย อ่ะเดี๋ยว กลับมาปีหน้าจะมาถ่ายความสวยงามใหม่ คลิปนี้ก็ขอแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ